เสียงฝนตกกระทบหลังคาอย่างแผ่วเบา กลิ่นดินชื้นลอยอบอวลในอากาศยามค่ำ น้ำหนึ่งยืนกอดอกมองออกไปนอกหน้าต่างด้วยใจสั่นระรัว ท้องของเธอโตขึ้นทุกวัน แต่ความลับที่เธอเก็บไว้ยิ่งหนักแน่นกว่าเดิม ในห้องหรูของคฤหาสน์ตระกูลทรงพล แสงไฟสีทองส่องกระทบผ้าม่านกำมะหยี่ ชายหนุ่มบนรถเข็นนั่งนิ่งดวงตาคมมองเธอไม่วาง เขาคือภาคินผู้ทรงอิทธิพล ร่างกายของเขาอ่อนแรงจากอุบัติเหตุ แต่แววตานั้นเต็มไปด้วยความเด็ดขาด เธอต้องแต่งงานกับฉัน เสียงของเขานุ่มแต่เฉียบ น้ำหนึ่งหายใจติดขัด หัวใจเต้นแรงราวจะทะลุอก เธอรู้ดีว่าการแต่งงานนี้ไม่ใช่เพราะความรัก แต่เพราะแรงบีบจากผู้ใหญ่ เธอก้มหน้าน้ำตาหยดลงบนพื้นหินอ่อน ความรู้สึกกลัวและสับสนปะปนกัน เธอไม่ได้บอกใครว่าเด็กในท้องคือของใคร แม้แต่เขาคนที่บังคับให้เธอแต่งงาน เสียงรถเข็นเคลื่อนเข้ามาใกล้ เธอเงยหน้าขึ้น ได้เห็นรอยยิ้มบางที่ทำให้ขนลุกวาบ รอยยิ้มที่ไม่รู้ว่าเป็นความอบอุ่นหรือความเย็นชา คืนวันแต่งงาน คฤหาสน์ทั้งหลังประดับด้วยดอกไม้สีขาว แขกมากมายร่วมแสดงความยินดี แต่ภายใต้ชุดเจ้าสาวนั้น น้ำหนึ่งรู้สึกเหมือนกำลังถูกขังอยู่ในกรงทอง มือของภาคินจับมือเธอแน่น เสียงช่างภาพดังขึ้น แสงแฟลชกระพริบเป็นจังหวะ หัวใจของเธอสั่นสะท้าน เพราะทุกครั้งที่สายตาเขามองมา มันเหมือนเขารู้ทุกอย่างที่เธอซ่อนอยู่ หลายเดือนผ่านไป อาการของภาคินเริ่มดีขึ้นอย่างน่าประหลาด เขาเริ่มเดินได้ เริ่มพูดคุยอย่างอ่อนโยนกับเธอมากขึ้น จนความเย็นชาเริ่มกลายเป็นความอบอุ่น แต่แล้วคืนหนึ่ง ขณะที่เธอวางมือลงบนหน้าท้อง เขาเดินเข้ามาช้าๆ ในมือของเขามีซองเอกสารสีขาว เสียงของเขาเรียบแต่แฝงแรงสะเทือน น้ำหนึ่ง เธอรู้ไหมว่าพ่อของเด็กในท้องคือใคร หัวใจของเธอหยุดเต้นไปชั่วขณะ เสียงฝนด้านนอกดังขึ้นอีกครั้ง กลิ่นดินชื้นยังคงอบอวล แต่บรรยากาศรอบตัวกลับเย็นเยียบ เธอเงยหน้ามองเขา และในวินาทีนั้นทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่ง สายตาของภาคินนิ่งลึก เขาวางซองเอกสารลงบนโต๊ะอย่างช้าๆ เสียงกระดาษกระทบไม้ดังชัดในห้องเงียบสงัด น้ำหนึ่งมองซองนั้นด้วยมือสั่น ลมหายใจเธอเริ่มติดขัด ฉันรู้แล้วว่าเด็กคนนั้นเป็นของใคร เสียงของเขาแผ่วต่ำ แต่ทุกคำเหมือนคมมีดกรีดผ่านหัวใจเธอ น้ำหนึ่งถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ขาเธอสั่นจนแทบยืนไม่ไหว ภาคินก้าวเข้ามาใกล้ แสงไฟสะท้อนในดวงตาเขาเป็นประกายวาว เขาเปิดซองออก ในนั้นคือเอกสารผลตรวจ DNA ตัวอักษรสีดำเรียงชัดบนกระดาษขาว เธอมองเห็นชื่อของเขา ชื่อของภาคินทรงพล ตรงบรรทัดคำว่า บิดา โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน เสียงหัวใจของเธอดังก้องในหู ร่างเธอชาไปทั้งตัว คำพูดใดๆติดอยู่ในลำคอ สายตาเขาจ้องเธอไม่วาง แววตาที่เต็มไปด้วยทั้งความโกรธและความสับสน เธอปิดบังฉันทำไม เสียงของเขาเข้มขึ้น แต่แฝงความเจ็บปวดลึกในน้ำเสียง น้ำหนึ่งสะอื้นออกมาเบาๆ มือของเธอจับหน้าท้องแน่น น้ำตาไหลอาบแก้ม ฉันไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ เสียงเธอสั่น ความทรงจำคืนหนึ่งย้อนกลับมาในหัว คืนที่เธออยู่กับชายคนหนึ่งในห้องมืด คืนที่เธอจำได้เพียงสัมผัสอุ่น และกลิ่นน้ำหอมเดียวกับที่ภาคินใช้ ภาคินนิ่งไปครู่หนึ่ง มือเขากำแน่นจนเส้นเลือดปูดขึ้น แต่แววตาเริ่มอ่อนลง ราวกับกำลังต่อสู้กับบางสิ่งในใจตนเอง เด็กคนนั้นคือลูกของเรา เขาพูดช้าๆ แต่คำพูดนั้นทำให้หัวใจของน้ำหนึ่งเต้นแรง โลกที่เคยสั่นคลอนเริ่มกลับมาหมุนอีกครั้ง แต่ในแววตาของภาคิน ยังมีบางอย่างซ่อนอยู่ บางอย่างที่เธอไม่อาจคาดเดาได้ เสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง กลิ่นฝนและกลิ่นไม้เปียกยังอบอวล ในห้องเงียบสงัดนั้น เพียงแค่เสียงหัวใจสองดวง ที่เต้นไม่เป็นจังหวะ ราวกับรู้ว่าความจริงที่แท้จริง ยังไม่จบลงเพียงเท่านี้ ภาคินค่อยๆก้าวเข้าไปใกล้ เงาของเขาทอดยาวบนพื้นไม้ แสงจากโคมไฟสั่นไหวตามแรงลม น้ำหนึ่งยืนนิ่งรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนในอก เธอไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะความกลัวหรือเพราะหัวใจเริ่มเต้นตามจังหวะของเขา ฉันอยากได้ความจริงทั้งหมด เสียงของภาคินแผ่วเบาแต่เด็ดขาด วันนั้นเกิดอะไรขึ้นทำไมเธอถึงจำไม่ได้ น้ำหนึ่งหลับตาน้ำตาไหลริน ภาพในความทรงจำพร่าเลือน คืนงานเลี้ยงบริษัทเมื่อหลายเดือนก่อน เสียงเพลงดังแสงไฟพร่างพราว และเธอที่ถูกวางยาในแก้วไวน์โดยไม่รู้ตัว เธอจำได้เพียงเสียงของชายคนหนึ่ง ที่พูดปลอบเบาๆ และอ้อมแขนอบอุ่นที่พาเธอออกจากห้องวุ่นวาย หลังจากนั้นทุกอย่างดับวูบ ฉันคิดว่าเป็นความผิดของฉันเอง เธอพูดเสียงแผ่ว ฉันกลัวกลัวว่าความจริงจะทำร้ายทุกคน ภาคินนิ่งไป มือของเขาค่อยๆยกขึ้นลูบแก้มของเธอเบาๆ ความเย็นจากปลายนิ้วเขาทำให้ร่างเธอสั่น แต่สัมผัสนั้นกลับเต็มไปด้วยความอ่อนโยนที่ไม่เคยมีมาก่อน ฉันคือคนที่อยู่กับเธอคืนนั้น น้ำเสียงของเขาสั่นน้อยๆ ฉันพยายามจะปกป้องเธอแต่เธอสลบไปก่อนที่ฉันจะอธิบาย น้ำหนึ่งเบิกตากว้าง ความตกใจแล่นผ่านทุกเส้นประสาท หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ ทุกอย่างในอดีตเริ่มชัดเจนขึ้นทีละน้อย เธอไม่ควรถูกใครบังคับให้แต่งงาน เขากล่าวช้าๆ แต่ฉันยอมเพราะไม่อยากให้เธอถูกคนอื่นทำร้ายอีก น้ำหนึ่งมองเขาด้วยแววตาเปียกชื้น ความโกรธความสับสนและความรักปะทะกันในใจ เธออยากจะพูดบางอย่างแต่เสียงกลับสั่นเกินควบคุม ทันใดนั้นเสียงประตูดังขึ้นจากทางเดิน เสียงฝีเท้าหนักแน่นดังเข้ามาใกล้ ภาคินหันไป น้ำหนึ่งหันตาม ร่างของชายวัยกลางคนในชุดสูทดำปรากฏขึ้น แววตาเย็นเฉียบของเขาทำให้บรรยากาศเปลี่ยนไปทันที ภาคินถึงเวลาที่เธอต้องรู้ความจริงทั้งหมดแล้ว เสียงนั้นเต็มไปด้วยแรงกดดัน ทั้งสองคนมองหน้ากัน หัวใจของน้ำหนึ่งเต้นแรงราวกับจะหลุดจากอก และในวินาทีนั้น เธอรู้ว่าความจริงที่กำลังจะเปิดเผย อาจเปลี่ยนทุกอย่างตลอดไป ภาคินหันกลับไปมองชายคนนั้น สายตาของเขาแข็งกร้าวแต่เต็มไปด้วยคำถาม พ่อหมายความว่าอย่างไร เสียงของภาคินนิ่งแต่แฝงความระแวง ชายวัยกลางคนยิ้มเพียงเล็กน้อย รอยยิ้มนั้นเย็นเยียบยิ่งกว่าอากาศในห้อง เขาเดินเข้ามาช้าๆ รองเท้าหนังขัดเงากระทบพื้นหินอ่อนเป็นจังหวะสม่ำเสมอ เธอคิดว่าความจริงมีแค่ที่เห็นใช่ไหมภาคิน น้ำหนึ่งยืนนิ่งใจเต้นรัวไม่เป็นจังหวะ กลิ่นน้ำหอมของชายคนนั้นลอยแตะจมูก เป็นกลิ่นเดียวกับที่เธอเคยได้กลิ่นในคืนที่ทุกอย่างเกิดขึ้น เธอขยับถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ชายวัยกลางคนเหลือบมองเธอ เธอก็รู้สินะว่าคืนนั้นไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ น้ำหนึ่งสะดุ้ง ดวงตาเบิกกว้าง ริมฝีปากสั่นแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ภาคินมองหน้าพ่อของตน อย่าบอกนะว่าพ่อเป็นคนจัดการทั้งหมด ใช่ เสียงตอบนั้นเย็นเฉียบจนทุกอย่างในห้องเหมือนหยุดนิ่ง พ่อเป็นคนให้ลูกแต่งงานกับเธอเพื่อปิดบังเรื่องที่เกิดขึ้นคืนนั้น สายตาของน้ำหนึ่งพร่ามัวไปด้วยน้ำตา ทำไมต้องทำกับฉันแบบนั้น เธอพูดเสียงสั่น ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยฉันแค่อยากใช้ชีวิตเงียบๆ ชายวัยกลางคนหัวเราะเบาๆ เพราะเธอถือกุญแจสำคัญไว้ในตัวเอง เขาก้าวเข้ามาใกล้ เด็กในท้องของเธอไม่ได้เป็นเพียงลูกของภาคิน ภาคินเบิกตากว้าง พ่อพูดอะไรนะ เสียงของเขาเริ่มสั่น ชายคนนั้นมองตรงไปที่ลูกชาย แล้วพูดช้าๆชัดถ้อยชัดคำ เด็กคนนั้นคือผู้สืบสายเลือดของตระกูลที่พ่อไม่ควรมี น้ำหนึ่งหายใจติดขัด หัวใจเหมือนถูกบีบแน่น เธอมองชายทั้งสองคนตรงหน้า ความจริงที่กำลังค่อยๆปรากฏ หนาวเย็นกว่าฝนที่ตกนอกหน้าต่างเสียอีก สายฟ้าแลบวาบกลางท้องฟ้า เสียงฟ้าร้องดังสะท้อนเข้ามาในห้อง และในแสงวาบนั้น สีหน้าของชายวัยกลางคนเผยให้เห็นรอยแผลเป็นเก่าตรงขมับ น้ำหนึ่งจำได้ทันที นั่นคือใบหน้าที่เธอเห็นในเงาเงียบคืนนั้น ในห้องมืดก่อนที่ทุกอย่างจะดับลง เลือดในกายของน้ำหนึ่งเย็นเฉียบ มือของเธอสั่นจนแทบยกไม่ขึ้น ภาพในความทรงจำไหลกลับมาอย่างรวดเร็ว แสงไฟสลัวในห้องนั้น เสียงลมหายใจของชายที่อยู่ใกล้ และรอยแผลเป็นตรงขมับที่เธอเห็นผ่านแสงไฟสั่นไหว หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบระเบิด ไม่นะ เสียงเธอสั่นอย่างหมดแรง อย่าบอกนะว่าคืนนั้นคือคุณ ชายวัยกลางคนยืนนิ่ง แววตาเยือกเย็น เขาไม่ตอบในทันที เพียงแต่มองเธอด้วยสายตาที่เหมือนสำนึกบนความลับดำมืด ภาคินขยับเข้าไปข้างหน้า พ่อพูดสิมันหมายความว่ายังไง เสียงของเขาแหบต่ำเต็มไปด้วยแรงกดดัน ชายคนนั้นสูดลมหายใจลึก คืนที่เธอถูกวางยา เสียงของเขาเอ่ยช้าๆ ฉันเข้าใจว่าเธอคือผู้หญิงอีกคนที่ตั้งใจจะทำลายบริษัทของเรา ฉันแค่ต้องการข่มขู่แต่ทุกอย่างผิดพลาด น้ำหนึ่งทรุดลงกับพื้น เสียงสะอื้นของเธอดังก้องในห้องเงียบ ภาคินมองพ่อของเขาด้วยแววตาไม่อยากเชื่อ มือกำแน่นจนเส้นเลือดขึ้น พ่อทำแบบนี้ได้ยังไง เสียงของเขาเต็มไปด้วยความสั่นสะเทือน เธอไม่ผิดอะไรเลย ชายวัยกลางคนหลับตาลง พ่อรู้ว่ามันสายไปแล้ว แต่เด็กในท้องของเธอคือสายเลือดของเรา น้ำหนึ่งเงยหน้าขึ้น น้ำตาไหลไม่หยุด คุณทำลายชีวิตของฉัน เสียงเธอสั่นพร่า และจะให้ฉันทำยังไงกับความจริงนี้ ภาคินคุกเข่าลงตรงหน้าเธอ มือของเขาสั่นแต่ยังเอื้อมไปจับมือเธอไว้แน่น เธอไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น เสียงของเขาแน่วแน่ ฉันจะปกป้องเธอกับลูกไม่ว่าจะต้องเจอกับใครก็ตาม ชายวัยกลางคนมองลูกชายด้วยสายตาแปลกประหลาด ทั้งโศกทั้งกลัวและทั้งสิ้นหวัง แต่ในเงามืดข้างหลังเขา มีเงาของชายอีกคนหนึ่งยืนอยู่เงียบๆ เงานั้นค่อยๆก้าวออกมา และในมือของเขาถือกล้องถ่ายภาพพร้อมไฟกระพริบแดง เสียงกดชัตเตอร์ดังขึ้น ภาพทั้งหมดถูกบันทึกไว้ในพริบตา และความเงียบอันหนาวเยือกก็ปกคลุมทั่วทั้งห้องอีกครั้ง เสียงกล้องดังแชะก้องสะท้อนในอากาศ ทุกคนหันขวับไปยังต้นเสียง แสงไฟสีแดงจากเครื่องบันทึกยังคงกระพริบอยู่กลางความมืด ชายแปลกหน้าก้าวออกมาจากเงา ใบหน้าเรียบเฉยใต้หมวกแก๊ปสีดำ ในมือของเขายังถือกล้องแน่น ใครส่งคุณมา ภาคินถามเสียงแข็ง เขายืนบังน้ำหนึ่งไว้โดยสัญชาตญาณ แววตาคมจับจ้องทุกการเคลื่อนไหวของชายคนนั้น ชายแปลกหน้าหัวเราะเบาๆ ฉันก็แค่คนทำงานตามคำสั่ง เสียงของเขาราบเรียบ แต่ทุกถ้อยคำมีแววเยาะเย้ยแฝงอยู่ ชายวัยกลางคนที่ยืนอยู่ด้านหลังภาคินชะงัก สีหน้าเริ่มเปลี่ยน ใครสั่งแก เขาถามเสียงสั่น พูดมา ชายในหมวกแก๊ปเงยหน้าขึ้น แสงไฟจากโคมพดาวสะท้อนเข้าดวงตาคม คนที่อยากให้ความจริงคืนนี้ถูกเผยแพร่ต่อสาธารณะ น้ำหนึ่งตัวแข็ง เสียงหัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบกลบเสียงฝน ภาคินมองกล้องในมือชายคนนั้น และทันใดเขาก็เข้าใจทุกอย่าง คลิปนี้มันถูกส่งไปแล้วใช่ไหม เสียงเขาเยือกเย็นแต่หนักแน่น ชายในหมวกแก๊ปยกยิ้ม ส่งไปหมดแล้วทั้งภาพทั้งเสียง คนทั้งประเทศจะได้รู้ว่าทายาทตระกูลทรงพลมีลูกกับผู้หญิงที่พ่อของตัวเองเคยแตะต้อง น้ำหนึ่งทรุดลงอีกครั้ง มือเธอกุมหน้าอกแน่น อากาศรอบตัวหนาวเย็นจนแทบหายใจไม่ออก โลกทั้งใบเหมือนถล่มลงตรงหน้า ภาคินหันขวับไปทางพ่อ แววตาเต็มไปด้วยความผิดหวังและโกรธแค้น ทั้งหมดนี้เป็นผลจากสิ่งที่พ่อทำ ชายวัยกลางคนพูดอะไรไม่ออก ใบหน้าเขาซีดเผือดริมฝีปากสั่น ร่างสูงเริ่มเซไปข้างหลัง เสียงเครื่องบันทึกในมือชายแปลกหน้ายังคงกระพริบ ดังแชะแชะต่อเนื่อง ทันใดนั้นเสียงฟ้าผ่าดังสนั่น ไฟในห้องดับวูบ เหลือเพียงแสงวาบจากฟ้าข้างนอก และในเงานั้น มีเสียงลมหายใจหนักของใครบางคนอยู่ใกล้เกินไป น้ำหนึ่งพยายามเอื้อมมือคว้าภาคิน แต่ก่อนที่เธอจะพูดได้ เสียงบางอย่างแตกดังลั่น เสียงกระจกหรือเสียงร่างคนล้ม ไม่มีใครแน่ใจเลยในความมืดนั้น ก็ลิ่งควันไฟแผ่วเบาลอยคละคลุ้งในอากาศ แสงฟ้าแลบอีกครั้งเผยให้เห็นเศษกระจกแตกกระจายเต็มพื้น น้ำหนึ่งพยายามเพ่งมองในความมืด หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุอก ภาคิน เสียงของเธอแผ่วเบาและสั่น ไม่มีเสียงตอบกลับมีเพียงเสียงฝนกระทบหน้าต่างเป็นจังหวะหนักแน่นขึ้นเรื่อยๆ เธอค่อยๆคลานไปข้างหน้ามือสัมผัสพื้นเย็นและคมกระจก ปลายนิ้วเธอแตะโดนของเหลวอุ่นเหนียว เธอชะงักทันที ในแสงฟ้าที่แลบเข้ามาอีกครั้งเธอเห็นคราบเลือดเปื้อนอยู่บนมือ ไม่นะ เธอพึมพำ ร่างของภาคินนอนอยู่ตรงหน้า เลือดซึมออกจากแขนเสื้อสีขาวของเขา แววตายังลืมอยู่แต่แสงในนั้นเริ่มพร่าเลือน ภาคิน ได้ยินฉันไหม น้ำหนึ่งสั่นสะท้านเธอพยายามอุ้มเขาขึ้น เสียงหัวใจของเขายังเต้นแต่เบามาก ในมุมห้องเสียงฝีเท้าดังขึ้นอีกครั้ง ชายในหมวกแก๊ปยืนอยู่ตรงประตู มือเขาถือปืน รอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าใต้เงาไฟวาบ ไม่ต้องพยายามหรอก เสียงของเขาเยือกเย็น ฉันแค่ต้องการให้เรื่องนี้จบลงตรงนี้ น้ำหนึ่งมองเขาดวงตาเต็มไปด้วยความกลัวและสิ้นหวัง แต่ในมือของเธอเธอกำกระจกแหลมไว้แน่น เลือดจากมือไหลช้าๆลงบนพื้น เธอไม่รู้หรอกว่าคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดคือใคร ชายคนนั้นพูดต่อ ฉันแค่ทำงานให้คนที่จ่ายเงินมากที่สุดและคนคนนั้นอยู่ใกล้เธอกว่าที่คิด เสียงสายฟ้าฟาดดังขึ้นอีกครั้ง แสงสว่างวาบลอดเข้ามาจากหน้าต่าง เผยให้เห็นบางอย่างที่ชายคนนั้นไม่ได้ทันสังเกต ร่างของภาคินขยับ มือของเขายกขึ้นช้าๆ ในมือของเขามีเศษเหล็กแหลมที่หล่นมาจากกรอบรูปแตกบนพื้น เธอจะไม่แตะต้องเธอได้อีก เสียงภาคินแหบต่ำแต่หนักแน่น ก่อนที่ชายในหมวกแก๊ปจะทันเล็งปืน ภาคินพุ่งตัวเข้าชน เสียงปืนดังขึ้นสนั่น ร่างทั้งสองกระแทกเข้ากับโต๊ะไม้หนัก น้ำหนึ่งกรีดร้อง เสียงสะท้อนในห้องกว้างจนทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่ง กลิ่นควันปืนและเลือดปะปนกันในอากาศ และท่ามกลางเสียงฝนที่ตกไม่หยุด มีเพียงเสียงหายใจแผ่วๆของใครบางคนที่ยังคงอยู่ กลิ่นคาวเลือดเข้มข้นขึ้นในอากาศ เสียงฝนที่กระหน่ำด้านนอกกลายเป็นเพียงฉากหลัง น้ำหนึ่งพยายามคลานเข้าไปใกล้ ร่างทั้งสองที่ล้มทับกันอยู่บนพื้นขยับไหวเพียงเล็กน้อย เธอคว้าผ้าม่านฉีกออกมาผูกแผลให้ภาคิน มือเธอสั่นแต่สายตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เลือดของเขาไหลซึมผ่านผ้าขาวจนกลายเป็นสีแดงเข้มอยู่กับฉันนะภาคิน เสียงของเธอสั่นเครือแต่แน่นแน่ว อย่าหลับฉันขอร้อง ภาคินหายใจถี่ ดวงตาเขามองตรงไปยังชายในหมวกแก๊ปที่ยังนอนนิ่งอยู่กับพื้น ปืนในมือของชายคนนั้นหล่นกลิ้งไปอยู่ไม่ไกล ภาคินพยายามเอื้อมมือ แต่ก่อนที่เขาจะคว้าได้เสียงฝีเท้าอีกชุดหนึ่งดังขึ้นจากทางเดิน น้ำหนึ่งเงยหน้ามอง แสงไฟจากทางเดินส่องลอดเข้ามา เผยให้เห็นร่างของชายคนใหม่ในชุดสูทสีเทาเข้ม ใบหน้าเรียบเฉย แต่ในแววตานั้นกลับคมกริบและรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้น อย่าแตะปืน เสียงของชายคนนั้นราบเรียบแต่ทรงอำนาจ เขาเดินเข้ามาอย่างมั่นคง รองเท้าหนังขัดเงาสะท้อนกับแสงไฟ มือหนึ่งถือโทรศัพท์อีกมือถือร่มเปียกน้ำฝน น้ำหนึ่งมองเขาอย่างหวาดระแวง คุณเป็นใคร ชายคนนั้นหยุดยืนตรงหน้า ฉันชื่อกสิดิต และฉันคือคนที่ควบคุมทุกอย่างตั้งแต่ต้น หัวใจของน้ำหนึ่งหยุดเต้นชั่วขณะ ภาคินเงยหน้ามองเขา เป็นนายเหรอ เสียงของเขาแผ่ว นายคือคนที่ส่งมันมาทำทั้งหมดนี้ กสิดิตยิ้มบางๆ ฉันไม่ได้ต้องการฆ่าใคร ฉันแค่ต้องการความลับของตระกูลทรงพล และตอนนี้ฉันได้มาแล้ว เขาก้มลงเก็บกล้องที่ตกอยู่บนพื้น ไฟแดงยังคงกระพริบ หลักฐานทุกอย่างอยู่ในนี้ เขาพูดเรียบๆ และมันจะถูกส่งออกไปในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า น้ำหนึ่งส่ายหน้า ทำไมต้องทำแบบนี้ เพราะความจริงต้องถูกเปิดเผย กสิดิตตอบโดยไม่ลังเล ไม่มีใครควรจะใช้เงินและอำนาจปิดบังบาปของตัวเองได้ เสียงฟ้าผ่าอีกครั้งดังสนั่น กระจกหน้าต่างสั่นสะเทือนและในช่วงเสี้ยววินาทีนั้น ภาคินคว้าเศษกระจกแหลมข้างตัว ลุกขึ้นด้วยแรงสุดท้าย กสิดิตหันมา แต่สายตาของเขาเจอเพียงเงาของภาคินที่พุ่งเข้าหา เสียงกระจกแตกดังสนั่น แสงฟ้าวาบเข้ามาพร้อมเสียงกรีดร้องของน้ำหนึ่ง แล้วทุกอย่างก็มืดลงอีกครั้ง เหลือเพียงเสียงฝนที่ยังคงตกไม่หยุด และกลิ่นเลือดที่คละคลุ้งอยู่ในอากาศ เสียงฝนค่อยๆเบาลง ท้องฟ้าเริ่มเปิดเผยแสงรุ่งอรุณสีเทาเงินลอดผ่านหน้าต่าง คฤหาสน์ทรงพลที่เคยเต็มไปด้วยความลับ ตอนนี้เหลือเพียงความเงียบสงัดและกลิ่นเลือดที่จางลงในอากาศ น้ำหนึ่งนั่งพิงกำแพงมือกุมหน้าท้อง สายตาเธอมองไปยังร่างของภาคินที่นอนอยู่ข้างหน้า แสงอ่อนของเช้าวันใหม่ส่องกระทบใบหน้าเขาอย่างนุ่มนวล เลือดที่ไหลซึมจากแผลเริ่มแห้ง แต่ริมฝีปากของเขายังคงมีรอยยิ้มบางๆที่อ่อนโยน เขายื่นมือมาสัมผัสมือของเธอ เธอปลอดภัยใช่ไหม เสียงของเขาเบาแทบเป็นลมหายใจ น้ำหนึ่งพยักหน้าน้ำตาไหลอาบแก้ม ทุกอย่างจบแล้วภาคิน เธอกระซิบตอบทั้งที่เสียงขาดห้วง กสิดิตนอนนิ่งอยู่ไม่ไกล กล้องบันทึกที่เขาถือไว้แตกกระจาย หลักฐานทั้งหมดถูกทำลายไปพร้อมกับแสงฟ้าที่ผ่าลงมาคืนนั้น ความลับของตระกูลทรงพลดับสูญไปในควันและเสียงฝน ตำรวจและหน่วยกู้ภัยมาถึงในเวลาไม่นาน เสียงไซเรนดังสะท้อนในอากาศยามเช้า น้ำหนึ่งถูกพยุงขึ้น เธอมองกลับไปยังคฤหาสน์ครั้งสุดท้าย บ้านที่เต็มไปด้วยความลับความกลัวและความรักที่เกิดขึ้นท่ามกลางบาป หลายเดือนต่อมา ที่ชายทะเลเงียบสงบของภาคใต้ น้ำหนึ่งอุ้มลูกน้อยในอ้อมแขน ลมทะเลพัดกลิ่นเค็มอ่อนๆเข้ามา เธอมองดูเด็กชายที่มีดวงตาคล้ายภาคินอย่างน่าประหลาด ลูก เธอกระซิบเบา เราจะเริ่มต้นใหม่กันนะ เสียงคลื่นซัดเข้าหาฝั่งอย่างต่อเนื่อง ดวงอาทิตย์ค่อยๆขึ้นเหนือขอบฟ้า เธอหลับตาสูดลมหายใจลึก ความทรงจำทั้งหมดเริ่มจางลง เหลือเพียงรอยยิ้มที่ผสมทั้งความเศร้าและความหวัง ภาพสุดท้ายคือหญิงสาวในชุดขาว อุ้มลูกเดินไปบนชายหาดที่ถูกอาบด้วยแสงทองของรุ่งอรุณ รอยเท้าทั้งสองคู่ค่อยๆจมหายไปในผืนทราย แต่บนฟ้าเหนือศีรษะ เสียงของลมยังคงกระซิบว่า ทุกความเจ็บปวดคือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่